สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาภาพร นครสวรรค์บ้านยากจนอาศัยงานวัดงานขึ้นบ้านใหม่หาเลี้ยง6ชีวิต อาภาพร นครสวรรค์มีชื่อจริงว่าจันเพ็ญคงประกอบเป็นบุตรของนายบุญช่วยและนางกิมเล้งคงประกอบที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่ทำสวนและมีฐานะยากจนมากเป็นชาวบ้านตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นบุตรคนที่4ในจำนวนพี่น้อง6คนการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่6จากโรงเรียนสวนหลวงนครสวรรค์ระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเธอชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจและเคยใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เคยไปดูเมื่อครั้งพุ่มพวงมาเปิดการแสดงที่อำเภออาภาพรได้อาศัยงานวัดงานขึ้นบ้านใหม่หรืองานรื่นเริงเพื่อเป็นเวทีของการขึ้นไปร้องเพลงเพื่อแสดงความสามารถจนในที่สุดก็ได้เข้าประกวดร้องเพลงแต่ก็ต้องตื้ออยู่เป็นเดือนกว่าจะได้รับอนุญาตหลังได้รับอนุญาตเธอได้มาสมัครเป็นหางเครื่องและนักร้องขั้นเวลาประจำวงของบริษัท Boxing Sound ที่มีพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ในสังกัดด้วยเธอจึงออกเดินสายไปกับพุ่มพวงในระยะนั้นอาภาพรยังประกอบอาชีพเสริมด้วยการขายอาหารหลังเวทีด้วยจนกระทั่งสรรเสริญรุ่งเสรีชัยเจ้าของบริษัท Boxing Sound เห็นแววและแม้จะติงว่าหน้าเธอไม่ค่อยทันสมัยอยู่บ้างก็ได้ให้เธอบันทึกเสียงโดยใช้ชื่อน้องนิดสิทธิ์บุญโทนและร้องเพลงแปลงแนวตลกโปกฮาชุดบังมิดเลยพุทธศักราช 2534 เธอเปลี่ยนมาใช้ชื่ออาภาพร นครสวรรค์กับงานเพลงชุดน้ำตาหล่นปนน้ำเหล้าหลังจากออกเทปก็ได้เป็นนักร้องเดินสายไปกับนักร้องคนอื่นๆนานถึง9ปีแต่ไม่ดังสมใจสักทีจนกระทั่งตั้งใจจะเลิกจากวงการไปประกอบอาชีพเสริมสวยหรือเปิดร้านอาหารตามแนวทางชีวิตที่วางไว้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ